เต้ยพงศกร พระเอกหนุ่มหน้าตาดีรูปร่างดีนะคะ วันนี้ เสียทรงเป็นอย่างมากร้องไห้อย่างหนัก เมื่อเจอศิลปินในดวงใจ อย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนในรายการร้องข้ามกำแพง
หยุดหยุดทุกคนอยู่ในความสงบ
เสียอาการเสียอาการ
เต้ยก่อนเต้ยก่อน เออเราทำไงกับมันวะเนี่ย เราต้องทำไง
เมื่อกี้ใครกระโดดเอาโดนหัวเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่น้องตึงน้องตึง
นี้ต้องไปแล้ว ไป ไวเต้ยร้องไห้อีกแล้ว
และสุดท้ายพระเอกหนุ่มก็ร้องไห้อย่างมีความสุขเลยค่ะ